วันนี้มีโอกาสมาวิ่งแพนด้าที่เพชรบุรีนะครับ รถกาแฟสด โมกาพอต มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของรถนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าก็เริ่มจากมอเตอร์ไซค์นะครับ เริ่มจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ค่อยๆ เปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนมาจนเป็นคันนี้ นะครับ ก็ลงทุนไป หามาไกลนะครับ จากระนองซะด้วย แต่ผมว่ารถ เหมาะนะครับ แนวเนี้ย ผมว่ารถสองแถวทางใต้นี่คือเหมาะนะ สวยอะ่ะ ผมเองก็ชอบนะ มันมีความลงตัวในความเป็นแบบ modern vintage ไม่ใช่อ่ะ มันเป็น ความคลาสสิกของรถสองแถว ของที่นั่น นะครับ มันมีความลงตัว ในตัวของมันเอง ผมว่าก็ดีนะครับ แล้วพี่เขาก็มาจอดขายตรงนี้ ก็ริมคลองสาย3ท่ายางนะครับ นี่อยู่ตรงข้ามกับสวนสุขภาพ ท่ายาง ใครที่มาเที่ยวเพชรบุรีแล้วเลยมาท่ายางก็แวะมาได้นะครับ บรรยากาศดี มีเตียงผ้าใบให้นั่งด้วย นะครับ หน้าคนชงอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะต้องใส่หน้ากาก <laughs> แต่มากันได้นะครับ พอวิ่งเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นแล้วครับ วิ่งจากถนนเข้ามาจะเจอศูนย์สุขภาพอย่างไรก็เจอร้านกาแฟครับ สวัสดีครับ